บรรยากาศบ้านๆครับพี่น้องครับ จี่หนังยามมื้อแลง สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ นะ เอา นี่นะครับ ทุบแล้วนะครับ หนังสามเส้น ทุบเรียบร้อยนะครับ นี่ ตัวนี้กำลังจี่อยู่ครับพี่น้อง สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ นะครับ จี่หนังนะครับ กับจารย์หลอยนะครับ หนังมัด มัดละ 100 นะครับ นี่ พี่น้องผู้ใดอยากได้สั่งมาโลดเด้อ เดี๋ยวสิส่งให้นะครับ จี่แล้วครับ เดี๋ยวจะลงไปกินกลางบ้าน เพราะวันนี้มานั่งจี่อยู่ผู้เดียว ทีมงานผู้บ่าวไทบ้านเพิ่นไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน บ่ทันมีผู้ใดมา ก็เลยจี่ผู้เดียวอยู่นี่ล่ะนะครับ มาดูวิธีการจี่หนังวันนี้ จารย์หลอยจะพาจี่หนังโชว์นะครับ มาดูกันเลย สวัสดียามมื้อแลงครับพี่น้องครับ โอ้ย จี่หนัง จี่หนัง ว่าสิจี่หนังซะได้บัดนี้ ดังไฟก่อนนะพี่น้อง ดังไฟก่อน ทีมงานผู้บ่าวไทบ้านจักอยู่ไสเบิดมื้อนี้ ดังไฟจี่หนังก่อนนะครับ วันนี้เป็นคนดังนะวันนี้นะ เตาก็หายพี่น้อง โอ้ย เป็นตาติดบ่ก่อนเลย ดังไฟก่อนพี่น้อง จี่หนัง นี่ครับ หนังมัดหนึ่งครับ ดังให้มันเป็นถ่านก่อนครับพี่น้อง ใส่เข้าไปรถฟืนนี่ จะได้แท้ อ้าย นี่ครับหนังครับพี่น้อง เดี๋ยวสิจี่หนังมานี่ ทีมงานผู้บ่าวไทบ้านจักไปไสเบิด บ่ทันเห็นมาจักคนอยู่ ย่านมันสิเบิดแสงก่อนครับพี่น้อง จารย์หลอยก็เลยเอาหนังมาจี่เบิ่งก่อนนะครับ เฮ็ดคลิปไปพี่น้องเบิ่งซะนี่ <laughs> เทื่อมีคนอยากได้ เพราะเพิ่นสั่งมานะครับ นี่ครับหนัง หนังควายนะครับ มัดใหญ่เลยพี่น้องนะ นี่นะครับ อันนี้เขียงทุบครับ เอาไปทุบโดยเฉพาะ ค้อน บรรยากาศยามมื้อแลงครับ บ้านน้อยจารย์หลอยพี่น้องนะครับ จี่หนัง จี่หนัง ถ้าทีมงานผู้บ่าวไทบ้านบ่ทันเห็นมาจักคนอยู่ครับเดี๋ยวนี้ ลองจี่มาก่อน สักสองเส้น จี่กินกับข้าวแลง เดี๋ยวมันเป็นถ่านก่อนพี่น้องนะครับ ตอนนี้ไฟกำลังลุกอยู่ครับ เดี๋ยวเป็นถ่านจักหน่อยก่อน โอ้ ไฟลุกแล้วครับบัดนี้ มา หนังเค็มมาใส่กันนะ เผาเลยพี่น้อง นี่ ลองดูก่อนสักสองตอน นี่นะครับ เดี๋ยวเผาแล้วก็จั่งมาทุบครับ ค้อนกับเขียงเตรียมไว้แล้ว จี่หนังพี่น้อง จี่หนังยามมื้อแลง กินกับข้าวแลงบัดนี้ โอ้ย คักขนาดเลย จี่หนังต้องไฟลุกๆ นี่แหละครับ มันจะคัก มันใหม่ๆ ดำๆ โลด เขาจั่งได้ทุบ นี่ จี่หนัง จี่หนัง ไหม้ดีขนาดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ มัดหนึ่ง แต่หลายเส้นอยู่ดิ จี่แบบไฟลุกๆ นี่แหละ มันจั่งได้ดำไว ทุบบัดนี่ สุดยอดเลย นี่ครับพี่น้อง ดำปึ๊ดเลยครับ จักหน่อยก็ทุบได้แล้วครับนี่ สุดยอดเลยหนัง จี่แต่ละสองเส้นครับ ว่าสิจี่จักสี่เส้น เสียวลงไป ทีมงานผู้บ่าวไทบ้านไปขุดมันขุดหยังท่านมาอยู่ครับ เอา นี่ละออกมา นี่ ฟืนดังไฟ ไฟดังฟืน มันต้องให้ไหม้ดำๆ ครับพี่น้อง จั่งทุบได้ครับ มันจั่งสิเหลืองอยู่หุ้ยนะครับ เดี๋ยวจะทุบให้ดูเหลืองๆ เลย อุ้ย สุดยอดเลยบรรยากาศจี่หนัง แก้ว อึบ กำลังไหม้นะพี่น้อง เอาขึ้นอีกเส้นหนึ่งแล้ว อึบ กำลังไหม้ กำลังดำครับพี่น้อง กำลังจะได้ทุบครับ เดี๋ยวเราจะมาทุบกันเลย นี่ตอนนี้ได้แล้วครับพี่น้อง แต่มันเย็นจักหน่อยก่อนถึงจะทุบ โอ้ย โถ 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 ดำปึ๊ดเลย นี่ครับ เอามันใหม่ๆ ดำๆ จั่งซี้ละพี่น้อง มันจั่งทุบคัก นี่ ใส่ตอนนี้ ตอนนี้ขึ้นใหม่ ตอนนี้เป็นจั่งใด ตอนนี้พอทุบไป ต้องให้มันใหม่ๆ ดำๆ เลยพี่น้องนะครับ จั่งทุบง่าย เดี๋ยวมาทุบกันดู นี่ครับ มาสิทุบได้บาดครับ ได้สองตอนแล้วสิทุบแล้ว อีกตอนนึงยังอยู่ในไฟอยู่ครับ จะทุบก่อน มาดูการทุบหนัง เอ้ย นี่ครับ ทุบขี้ดำๆ มันออกนี่ ทุบออกแล้วเหลืองอุ้ยหุ้ยครับ โอ้ แต่ว่าฮ้อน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  ยังฮ้อนมืออยู่ โอ้ย ฮ้อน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  โอ้ย มาสร้างฮ้อนแท้ โอ้ย ฮ้อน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  เอ้ย ทุบให้มันหลอนเลยครับพี่น้อง หลอนแกกแซกไปเลย โอ้ย ฮ้อนหลาย ทุบให้มันนุ่มไปเลย โอ้ย เจ็บมือ ฮ้อนมือ นี่ครับพี่น้อง เสร็จแล้วครับ เส้นนี้ เหลืองอุ้ยหุ้ยแล้วครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง เดี๋ยวอีกเส้นหนึ่งก่อน ให้มันเย็นก่อน ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เสร็จแล้วครับ จี่หนังครับผม จี่หนังยั่วๆ ครับ เบิ่ง ตอนนี้ไหม้แล้ว ออกก่อน เอ้ย อึบ ออกมานี่ นี่นี่นี่ ไหม้แล้วตอนนี้ ฮึบ ได้การเลยครับบัดนี้ ไปทุบอีก ทุบออกแล้ว เหลืองหุ้ยขนาดพี่น้องเลย ทุบหนัง ทุบหนัง จี่หนังกินแลงครับผม นี่ โอ้โห สวยๆ ครับ ใส่ไฟก่อนจักอันก่อน ใส่กองไฟนำ นี่นะครับ ซ้ำไฟกำลังงามๆ เอาอีกสองเส้นพอ เบิดนี่ก็กินบ่เบิดแล้วบัดนี้ แต่คันจี่ไปหลายก็เบิดหลายคือว่าล่ะ ผู้กินก็ดี ผู้แซ่บก็แซ่บ ยังอีก เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็บ่ทันได้ทุบก็มีอยู่พี่น้อง เอาตัวนั้นใส่เตาไว้ก่อน มาทุบตัวนี้บัดนี้ นี่ตัวดำๆ นี่ ทุบให้มันนิ่มๆ ทุบให้มันอ่อนมันนุ่มแล้วก็กินได้เลยนะครับ กับข้าว กินกับข้าวเหนียว ตอนนี้บัดนี้ เอา เบิ่งดูตอนนี้เป็นแนวไหนบัดนี้ อู้ ตอนทุบง่ายขนาดเลย มันไหม้ดี หูเงี้ยๆ ออก เหลืองอยู่หุยเลย นี่เนี่ย นี่แน่ สวยงามมาก ได้สามเส้นแล้วพี่น้อง นี่ มาเด้อ ผู้ใดอยากกินจี่หนังนะครับ สั่งมาได้ จารย์หลอยส่งให้ได้นะครับเด้อ หนังมัดละ 100 งามงามนะครับ เหลืออยู่นี่ก็สองเส้น อยู่ในไฟอีกสองเส้น นี่นะครับ เสร็จแล้วครับ ต่อไปมาดูตัวที่ไฟสิ ใช่ล่ะ นี่ตอนหนึ่ง นี่ตอนหนึ่ง ไฟก็สิมอดก่อน จี่เบิดก่อน จี่หนัง จี่หนังพี่น้อง จี่หนัง มาเด้อ มาเด้อ กินจี่หนังนำกัน ค่ำแล้วพี่น้อง ใช่ล่ะ อีกสองตอน สิทุบอีกสองตอนแล้วสิไปอาบน้ำ สิลงไปศาลากลางบ้าน ไปกินข้าวอยู่กลางบ้านหมดแล้วครับ นี่ครับ ตอนนี้มาแล้ว อุ้ย ไหม้ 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 ตัวนี้เด้ ตัวนี้ยังไม่ไหม้ ตัวนี้ยังไม่ไหม้เลย เอาไม่ไหม้หน่อยนะ <laughs> อีกสองตอนว่าซั่น เอา แน่แน่แน่ ใช่ล่ะ นี่สามตอนนี่แล้วแล้ว ค่ำแล้ว มืดแล้วนะครับ ตัวนี้บ่ทันทุบ จี่ใหม่ๆ ดำๆ ตัวนี้ทุบแล้วสีเหลืองอุ้ยนะครับพี่น้อง นี่นะครับ สวยงาม ใช่ล่ะตอนนี้ เอาไม่ไหม้เลยนะ ไม่ไหม้เลยนะ มาติ เอา โอเค นี่ อุ้ย ควันอูดตีบเลยบัดนี้ อ่ะ ทุบอีกสองเส้นก็เป็นเสร็จพิธีพี่น้องนะครับ จี่หนังยามมื้อแลงนะครับ กินกับข้าวก็ได้ กับแกล้มก็ดีนะครับพี่น้อง เอา จวดจาด จวดจาด เอา อีกสองเส้นสุดท้ายบาดนี่นะครับ สามเส้นได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมาทุบอีกสองเส้น โอ้ย ว่าแต่ว่างอันนี้ลง คูโคโคบอกรถพี่น้องเลย ทุบง่ายๆ ทุบหนังจี่หนังนี่มันต้องให้มันใหม่ๆโลดครับ ยามทุบมันจั่งออกง่าย ผู้ลางคนจี่บ่ไหม้นี่ทุบออกยากๆ นี่นะครับ ทุบไปเรื่อยๆ นวดไปเรื่อยๆ ให้มันนิ่ม ยามกินก็กินง่ายตั๊ว โอเค เสร็จไปอีกหนึ่งเส้นแล้ว เส้นนี้บัดนี้ โอ้ ตัวนี้หนาเว้ย เส้นนี้หนากว่าหมู่เลย อย่างหนาเลยเส้นนี้ โอเค เสร็จแล้วครับพี่น้อง นะครับ จี่หนังห้าเส้นมานี่เรียบร้อยนะครับ เหลืออีกจักเส้นบุ จ่งไว้อยู่ ไว้จี่มื้อหน้า นี่ครับพี่น้องครับ จี่หนังเสร็จเรียบร้อย โอ้ แล้วพอดีครับพี่น้อง ค่ำพอดีครับ มืดสลาวเลยบัดนี้ ได้แล้วครับ จี่หนัง โอเคครับ เสร็จเรียบร้อย สิเอาลงไปศาลากลางบ้าน ไปสู่ทีมงานผู้บ่าวไทบ้านกิน เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นพากันไปขุดมันไปหยังนี่ล่ะนะครับ เอา มืดแหน่จักหน่อยพี่น้อง เอาแต่เว็นจนค่ำเลย ปิดท้ายคลิปมืดๆ แหน่จักหน่อย บรรยากาศกำลังสลัวๆ บ้านน้อยจารย์หลอยพี่น้องนะครับ เปิดไฟไว้แล้วล่ะทั้งหมด <laughs> แล้วสิอาบน้ำก่อนบัดนี้ เป็นไข้บ่ทันส่วงอยู่ ก็เลยจี่หนังครับ มื้อนี้เฮ็ดคลิปหนังให้พี่น้องเบิ่ง มาเบิ่งหนังเด้อพี่น้องเด้อ ว่าซั่นว่า จี่หนัง จี่หนังนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ ไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวมื้ออื่นติดตามกันนะครับ มื้ออื่นสิเฮ็ดหยังมาติดตามกันใหม่พี่น้อง มื้อนี้นะครับ จี่หนังนะครับ ของป่าริมโขงคือเก่าคือเดิม ปลาแห้ง จารย์หลอยเอามาจวดคือเก่านะครับ ขอบคุณอ้ายชายที่เพิ่นสั่งมามื้อนี้นะครับ น้องงัว จิโปม โอ้ หลายแนวนะครับ เอ้า คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว